มันก็ไม่ต่างอะฮะ What ประมาณนี้60นี่ ว้าว สวยจริง อุ้ย อุ้ย โคตรสวย ลื่นเลยเนี่ย60 FPS 60เนี่ย สำหรับใครที่รับชมคลิปผ่านมือถือนะครับ สามารถขยายหน้าจอให้เต็มหน้าจอได้เลยนะครับ ใครที่ยังไม่รู้นะ ปกติเป็นต้นฉบับแบบนี้นะครับ เราสามารถขยายให้เต็มหน้าจอได้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ โอเคครับผมก็กลับสวัสดีวัยรุ่นหน้าตาดีทุกคนด้วยนะครับ โอเคครับผมวันนี้อยู่กับช่อง 144p Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เดี๋ยวพี่จะมาสอนตั้งค่าภาพให้มันสวยไม่เชิงกับสวยให้มัน smooth ให้มันลื่นสไตล์ของพี่นะ step ของพี่นะคนอื่นจะเป็นยังไงไม่รู้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวพี่จะมาสอนสำหรับพี่ตั้งนะก็คืออันดับแรกเข้าไปที่ 3 จุดนะฮะ3จุดที่อยู่ตรงเนี้ยข้างบนเนี้ย3จุดนะครับผมเข้าไปที่ setting เลยกราฟิกนะฮะตรงนี้นะกราฟิกนี่นะครับ step ของพี่พี่จะตั้งไปที่ custom นะช่องนี้จะเป็นคุณภาพของผิวนั่นเองนะครับผมเป็นคุณภาพของภาพนั่นแหละส่วนตัวนี้ก็เป็นเขาเรียกอะไรวะพี่ก็ลืมนั่นแหละแต่พี่ปรับเป็น high นะครับผมต่อไปก็จะเป็นdynamic ไฟ dynamic อ๋อไฟนะครับประมาณนี้อารมณ์นี้นะประมาณนี้พี่ก็แปลภาษาอังกฤษไม่ออกแบบก็นั่นแหละพี่ก็ปรับเป็น on นะครับส่วนมากพี่จะเปิดหมดนะ shadow นี่น่าจะเป็นคุณภาพของเงานะครับผมอันนี้คุณภาพของเงา อันนี้ก็คือ shadow resolution นี่ความละเอียดของเงานะครับผม ส่วนนี้ก็เป็น post processing ก็คือเป็นการประมวลผลของภาพนะฮะ ตัวนี้ อันนี้จะเป็น render scale นะครับผม ก็คือแบบเดี๋ยวพี่ปรับให้ดูนะ สมมติว่าเราปรับต่ำสุดนะ นี่เห็นไหม มันจะไม่ชัดนะ คนดูเห็นไหม มันจะไม่ มันคล้ายๆแบบความคมอะความคมชัดของจออะดูนะ พอพี่ปรับขึ้นปุ๊บ เห็นไหมมันจะแจ่มเลยเห็นไหมภาพมันจะคมมากเลยเห็นไหมก็คือพี่จะปรับสุดเลยนะฮะต่อไปตัวนี้จะเป็นresolution นี้น่าจะแปลมันบอกว่าปริพานอะไรสักอย่างเดี๋ยวพี่ปรับให้ดูนะ สมมุติว่าเราปรับศูนย์นะนี่อ๋อเนี่ยมันก็เบลอร์มันเบลอร์เห็นไหมมันไม่ชัดนะ พอปรับสุดปุ๊บเห็นไหมภาพมันจะคมมันจะแจ่มนะมันจะไม่หมองมันจะไม่เบลอเอาเราประมาณนี้พี่ก็ปรับเป็นสุดเลยนะครับผมส่วนตัวนี้มันคล้ายๆหมอกอะลองพี่ปรับสุดนะสมมติว่าปรับสุด เนี่ยเห็นไหมมันจะมนมนอ่ะสีมันจะมนมนมันจะไม่สวยนะถ้าที่พี่เคยใช้มามันไม่สวยนะถ้าใครชอบก็ปรับได้นะแต่พี่จะปรับเป็นศูนย์เลยนะครับไม่ปรับเนี่ยเห็นไหมมันจะไม่มีเห็นไหมแล้วภาพมันจะสวยมันจะสดกว่านะดูดินะสวยจริงเห็นไหม step พี่ต่อไปนะครับต่อไปตัวนี้จะเป็นความหนาแน่นของพืชน่าจะพวกต้นไม้พวกอะไรสักอย่างนี่แหละแต่พี่ปรับเป็นปรับเต็มไปเลยนะเพื่อที่จะให้ภาพมันสวยแล้วก็เหมือนจริงนะถ้าใครปรับ low มันน่าจะน้อยอ่ะมันไม่น่าจะสวยนะพี่ปรับเป็นเต็มไปเลยปรับ high ก็คือสูงต่อไปตัวนี้จะเป็นฝนตัวนี้จะเป็นฝน หยดอย่างคุณภาพพี่ก็ปรับเป็นสูงไปเลยนะครับผมฝนหยดให้ปรับให้มันเป็นสูงให้มันสวยไปเลยเวลาฝนตกนะฮะต่อไปจะเป็นตัวนี้แปลออกมาแล้วมันจะเป็นการสะท้อนของฝนนะเวลาฝนตกอ่ะการสะท้อนของพื้นถนนหรือเปล่าอะไรประมาณนี้พี่ก็ปรับเป็น on เลยนะฮะ ถ้าปรับเป็น off มันก็ไม่สวยนะสุดท้ายก็ต้องปรับเป็น on นะถ้าอยากให้ภาพสวยก็คือปรับ on แล้วก็ปรับสุดหมดเลยนะทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่โทรศัพท์เราด้วยนะครับผมว่าของเรามันแรงหรือเปล่านะบางคนปรับสุดปรับเหมือนพี่แล้วแบบมันกระตุกเราก็ต้องดูแบบสเปคโทรศัพท์มือถือของเราด้วยว่ามันไหวหรือเปล่านะขนาดพี่ปรับขนาดนี้ยังเครื่องยังร้อนเลยต่อไปนะครับผมจะเป็น
Okay.
limit FPS นะครับผมพี่จะปรับเป็นที่30นะเพราะว่าเครื่องเราอาศัยเล่นนานนะผม30นะเราแล้วใครไปปรับอันตัวนี้พี่วะเราสังเกตนะ30นะอันนี้30 FPS ดูเวลาเราเลื่อนเห็นไหมมันจะมันไม่ smooth เท่าไหร่นะเห็นไหม ลองดู ภาพรอบๆสิ่งรอบๆข้างเห็นไหม แล้วพี่ลองปรับ60นะ FPS 60นะลองดูนะ ปึ๊บ แล้วเรามาสังเกตดู เห็นไหม มันจะลื่นกว่ามันเหมือนการ์ตูนเลยเห็นไหม เห็นไหม มันเหมือนการ์ตูนเลยเห็นไหมมันจะ smooth กว่านะ ถามว่าปรับได้ไหมปรับได้แต่ว่าพี่แต่ถ้าเล่นนานๆอ่ะเครื่องมันร้อนแล้วมันจะกระตุกนะมันจะไม่สนุกภาพสวยจริงอันเนี้ยแต่ถ้าใครเครื่องแรงก็ปรับได้นะ FPS เห็นไหม มันจะ smooth กว่านะ สังเกตดูดีนะ30ดูนะ เห็นไหม อันนี้ภาพรอบๆมันจะแบบ มันเวลามันหันนะมันจะแบบกระตึกกระตึกกระตึกนิดหน่อยนะมันจะกระตุกนิดหน่อยนะเห็นไหม เห็นไหมสังเกตดูนะสังเกตดูนะ ลองปรับ60นะ เห็นไหม ภาพมัน smooth กว่านะเห็นไหม ปรับ60ก็ได้ no limit นี่ก็คือคล้ายๆกันนะครับผมก็คือไม่จำกัด limit นะ ก็คือเอาเต็มที่กับเครื่องเราไหวแค่ไหนก็เท่านั้นอ่ะขนาดของพี่แป๊บเดียวเครื่องร้อนละลอง60นี่แหละมานี้นะคนดูคร่าวๆพี่จะปรับเป็น custom เลยนะก็คือนี้แหละปรับตามพี่ได้นะถ้าใครของพี่ใช้ iPhone 13 นะนี่ลองปรับได้เลยแต่เวลาเล่นสักพักมันก็ร้อนหน่อยนะฮะแต่ทางที่ดีอ่ะพี่จะปรับเป็น FPS เป็น30นะก็คือเล่นเรื่อยๆเครื่องร้อนก็พักแค่นั้นครับผม ประมาณนี้คนดูถ้าใครอยากได้นะ setting ของพี่ก็ประมาณนี้แหละก็เล่นเรื่อยๆนะเดี๋ยวพี่ลองขับให้ดูนะเห็นไหมฝนตกละลืมเปิดเครื่อง นี่เห็นไหม อันนี้ FPS 60นะ เห็นไหมเริ่มกระตุกแล้ว เครื่องมันร้อน เนี่ยเป็นไง ปรับ 30 แหละ เพราะว่าพี่บันทึกจอด้วยนะฮะ ของพี่ประมาณนี้ ถ้า 30 ของพี่เรื่อยๆเลย เห็นไหม ลื่นๆเลยอ่ะ 30 fps 30 มันก็ลื่นแล้วนะ สภาพแวดล้อม จอตรงนี้ เป็นไง ดูดิภาพ โอ้โห สวยจริง สมมุตินะครับ บางคนแบบเดี๋ยวพี่จะไล่กราฟิกให้ดูเลย สมมติว่า very low คือต่ำสุดเลยนะสำหรับเครื่องที่ไม่แรง <laughs> ก็คือเห็นไหมมันจะปรับต่ำสุดเลย อันนี้มันก็คือตั้งค่าให้อัตโนมัตินะ แล้วภาพมันจะออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะคนดู <laughs> อันนี้ไม่ได้บูลลี่นะ อันนี้พี่แค่เปรียบเทียบให้ดูนะครับผม อะไรวะ อันนี้คือ very low นะ น้ำมันกูหมด very low very low very low โอเค ประมาณนี้ ต่อไปจะเป็น low เฉยๆนะ low มันก็ไม่ต่างอะฮะ What นี่ฮะ มันก็ไม่ต่างอะไรนะจาก low เลย ต่อไปนะ ต่อไปจะเป็น medium medium ก็เครื่องกลางๆหน่อยนะ เครื่องกลางๆ นี่ medium นะฮะ สำหรับ medium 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 เห็นไหม medium ฝนก็สะท้อนก็โอเคอยู่แต่ว่าความละเอียดมันไม่ค่อยชัดนะ ต่อไป high ครับผม high ไอ้ระดับ high นะ high ก็โอเคอยู่นะ คนดู high ก็โอเคอยู่นะ อันนี้มันเราต้องปรับเองว่ะไอ้พวกเนี้ย เห็นไหม high ก็สวยอยู่นะ เห็นไหม แต่พี่ไม่ค่อยชอบไอ้ตัวเนี้ย มันไม่สวย ต่อไป ultra ก็คือสูงสุดเลยนะฮะ สูงสุดเลยนะคนดู เห็นไหม สวยงามเลย ดูดิ โอ้โห สุดจริง ต่อไป custom ของพี่เองนะฮะ ของพี่จะเป็นอย่างนี้ ประมาณนี้ 60 นี่ ว้าว สวยจริง อุ้ย อุ้ย ก็สวย ลื่นเลยเนี่ย 60 fps 60 เนี่ย สวยจริง ดูดิ โอ้โห เปิดไฟด้วยเนี่ย โอ้โห โคตรสวยเลย โอ้โห สวยจัด สวยจัด ดูดิ อย่างเฟี้ยว เห็นไหม โอ้ชอบว่ะ ไหนเรามาลองไอ้ตัวนี้ดิไอ้ตัวเนี่ยที่ว่ามันปิดฝนอะดูนี่ นี่ไงเห็นไหมคุณดูบอกแล้วการสะท้อนของฝนน่ะเห็นไหมมันจะไม่สวยนะ สมมติว่าเราเปิดปุ๊บ นี่เห็นไหมมันจะเงา อันนี้ลองโลดูสิฝนอันนี้ลองโลหมดเลยนะฮะ ฝนนะเกี่ยวกับฝน นี่ไง มันก็ขี้เหร่ขี้เหร่หน่อยนะก็ดู ถ้าไฮ เนี่ยเห็นไหม มันจะสมจริงกว่าเยอะเลยเห็นไหม ดูมึงดิโอ้สวยจริง ปรับออฟนะเห็นไหม ภาพมันจะลอยๆไอ้ฝนมันจะไม่เงาหน่อย นี่อันนี้เงาเลย โอ้โหสุดจริง ไปครับ เครื่องเริ่มร้อนแล้วเห็นไหมมัน FPS 60อะนี่ปรับเป็น30ได้เลย อันนี้เราปรับสุดแล้วโอเค โอ้ยลืมอันนี้เราปรับเป็นสุดนะลืมไปไอ้สเกลอะไรเนี่ยนี่ มันจะสวยเลยเห็นไหม โอ้ ประมาณนี้ครับคนดู สุดจริงบอกเลย setting ของพี่ แต่ต้องดูโทรศัพท์ของเราด้วยนะว่ามันโอเคเปล่า โทรศัพท์เราโอเคก็จัดเลย ส่วนมากจะปรับ max หมดเลยนะฮะปรับสูงสุดหมดเลยนะฮะมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยตัวนี้ตัวเดียวปรับนี่เพราะว่าพี่ไม่ชอบหมอกอะดูดิ จะมองๆอยู่เห็นไหม มันจะเบลอมันจะเป็นควันอะคล้ายๆควันอะปรับสุด เห็นไหมมันจะหายไปหมดเลย นี่ โอ้ สุดจริง ประมาณนี้ครับคนดู น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ คร่าวๆนี่แหละ ประมาณนี้ครับผมการ setting ของพี่นะครับผมลองไปปรับลองไปใช้กันได้นะจ๊ะโอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมลองเอาไปปรับใช้กัน
Okay.
ได้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของพี่ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
I need you right now. Yeah, I need you right now. So don't let me, don't let me.